วันนี้วิ่งเก่งมาก ตัวน้อยสามตัว พู้นน่ะ แล่นให้แล่นว่าจ้ะ อากาศดี พู้นน่ะ อืม พู้นน่ะ พู้นน่ะ อากาศดีเพิ่นแล่นว่าซั้นพู้นน่ะ โอ้ย พู้นน่ะ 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 โอ้ย โอ้ย พู้นน่ะ พู้นน่ะค่ะ ป๊าด พู้นน่ะ เอ้ย พู้นน่ะ หมุนโตพร้อมเดะค่ะ พู้นน่ะ พู้นน่ะ อืม พู้นน่ะ นกน้อยดีใจ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย รำแพนด้วย เอาตัวตัวนี้รำแพน อุ๊ย อีหล่าคือ เอาเอาบักหล่ารำแพนพู้นน่ะ อุ๊ย นี่ล่ะนกรำแพนน่ะพี่น้อง อุ๊ย พู้นน่ะ อืม พู้นน่ะ พู้นน่ะ เพิ่นดีใจอิหยัง นี่เดะเพิ่นรำแพนจ้ะ โอ้ย โต เห็นไหมนำโชค อายน้องไหม เห็นไหมนี่ดูน้องรำสินี่ นี่ นี่เห็นน้องไหมนี่ เอ้ย พู้นน่ะ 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 เห็นไหม เห็นไหม อายไหม อายน้องไหมน่ะ เห็นไหม เห็นพารวยไหมน่ะ นี่พารวยรำแพนนี่ อืม ตัวใหญ่ยังบ่เคยเห็นแล่นแบบนี้จักเทื่อค่ะ พารวยรำแพนเหรอลูก เอ้ย พู้นน่ะ อืม พู้นน่ะ พู้นน่ะหมุนแท้หมุนว่าค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะ โอ้ย พู้นน่ะ อืม เอารำให้ดูอีกหน่อย เอาวิ่งอีกหน่อยลูก เอาวิ่งมาพู้นน่ะ หมุนหมุนหมุน อ่า เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เออ ป๊าด เก่งมากเลย สองสาวนี่จะให้ชื่อว่าอะไรดีน้อนี่ โอ้ย เก่งมาก แม่กำลังตักน้ำมาให้กินจ้ะนี่ กำลังเทน้ำใส่ เพิ่นละแล่นเล่นว่าซั้นจ้ะ แม่ก็เลยจับกล้องขึ้นมาถ่ายซะตั่ว เอารำให้ดูหน่อย รำให้ดูหน่อย รำแพนให้ดูหน่อย อืม แล่นหลายเมื่อยแล้วบ่กินน้ำ อืม ป๊าด บางยาเห็นบ่ค่ะ รำงามแท้งามว่าบางยานี่หมุนติ้วติ้วแล่นอยู่ เออ เฮ้ ให้น้ำครบเรียบร้อย ให้อาหารครบเรียบร้อย พ่อบ่อยู่เด้มื้อนี้ พ่อไปทำงาน แม่มาให้อาหารแทน อีแม่เก่งบ่ ฮะ อีแม่เก่งบ่ แซ่บบ่อีแม่ให้อาหารน่ะ ฮะ รำแพนคือบางอย่างอีแม่เบิ่งอีกเด้อ นี่ตัวใหญ่ก็ใส่เลย หนึ่ง สอง สาม สี่กะละมัง น้ำอีกหนึ่ง แต่ว่าตัวใหญ่นี่เพิ่นเรียบร้อยสะอาดจ้ะ เพิ่นกินบ่สกปรกน้ำก็ยังสะอาด เราเติมใหม่ให้เลย แซ่บซะบ่ญาติกันกิน ตั้งสี่กะละมังพู้นน่ะ มื้อนี้ก็อากาศดีจ้ะ อากาศเย็นสบายดี นำโชคเป็นยังไงลูก เข้ามาเมื่อกี้นี่เห็นน้องสั่นปีก พากันสั่นปีกทั้งสองตัวลำยองลำไยน่ะ พู้น ฟังเขาเว้าพู้นเด้เพิ่น เห็นบ่หั้นอายน้องบ่ น้องรำแพนให้เบิ่งหั้น พารวยเขารำแพนให้เบิ่งหั้น หือ เอากินกินเยอะๆ เออ อืม บ่พ้อกันสองมื้อคิดฮอดอีแม่บ่ ฮะ น่ะเบิ่งขาเพิ่นจ้ะ พู้นน่ะ ออกสีน้ำเงินคักคักจ้ะ ขนก็นุ่ม พู้นน่ะ ลมพัดวีวีอยู่จ้ะ พู้นน่ะ อู้ย ขนงามคัก ไปดูแก๊งวุ่นวายดีกว่าเนาะ แก๊งเด็กน้อยวุ่นวาย <laughs> เป็นจั่งใด เป็นจั่งใดทางนี้ เป็นจั่งใด ฮะ เป็นจั่งใด แซ่บบ่ อีแม่ให้อาหารมื้อนี้แซ่บบ่ ฮะ ป๊าด บ่พ้อกันสองมื้อคือโตสูงคักแท้ พู้นน่ะ จนได้ยื้อคอเบิ่งล่ะ โอ๊ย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  เบิ่งดูนี่ เฮ็ดอันนี้ของอีพ่อจนว่าอันนั้น ดูอย่าทำอย่าทำนี่ อย่าขึ้นมา อืม พังหมดแล้วเบิ่งดูพู้นน่ะพี่น้อง ตะข่ายมากองไว้นี่ ของขาเพิ่นละบ่เกือบล้มละบ่ ตัวน้อยเด็กน้อยนี่ กินของเจ้าของนี่นะ สิไปซอมซอของเพิ่นเฮ็ดหยัง หือ สิไปซอมซอของเพิ่นเฮ็ดอิหยัง หือ เอ้ย ใกล้เกินไปแล้ว เอาแต่ปากจิกอย่าเอาคอลงไปด้วย สกปรก กินเลยลำยองลำไยแม่ไม่ได้ว่าลูก แม่เว้ากวนเด็กน้อยแกล้งวัยรุ่นซื่อๆ <laughs> อืม โอ้ ตัวใหญ่ทันกันอีหลี โอ้ย แต่ว่าเก่งมากเลยไหม รู้ไหมว่าแก๊งวัยรุ่นนี่เก่งมาก รู้จักหมุนตัว รู้จักแล่น รู้จักรำพงรำแพนพู้นน่ะ เออ สรุปพระรวยตัวใดวะ คือส่ำกันหมด หือ อ๋อ รู้แล้ว ตัวขาเล็ก ตัวนั้นพารวย สองตัวนี้ผู้หญิง โอ้ เด็กขนเพิ่นขนอยู่ตรงนี้เพิ่นกำลังออกขนบัวเพิ่นกำลังออกงาม นี่นี่นี่ นี่อยู่นี่จ้ะ นี่ นี่เห็นบ่ค่ะ นี่อยู่ตรงนี้ นี่นี่นี่ เนี่ยเห็นบ่ค่ะ นี่จะต่างจากกับตัวแม่เด้นี่ ตัวแม่จะบ่มี โอ้ยใกล้แม่เกินไปแล้ว <laughs> ว้ายเปียงมาแล้วพุ่นน่ะเบิ่ง เออ นี่ อันนี้ตรงขนบัวเพิ่นนี่กำลังออกใหม่นี่จ้ะนี่ นี่เห็นบ่ค่ะตรงนี้ค่ะ นี่ นี่ เออ นี่นี่ อู้ออกหลายเติบเพิ่นตัวนั้น เพราะว่าถ้าขนตัวแม่เด็กน้อยก็จะเป็นคล้ายๆขนตัวแม่ผู้ใหญ่นี่ค่ะ นี่ขนตัวแม่ผู้ใหญ่จะเป็นสองตัวนี้ค่ะ นี่ แต่ว่าขนตัวผู้ของอันนำโชคสิเป็นจั่งซี้เด้บาดทีนี้สิเป็นขนเส้นเล็กๆนุ่มๆนี่ค่ะ นี่พารวยเพิ่นก็สิขนแบบนี้แหละที่เพิ่นออกมานี่จ้ะ นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่ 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 กินเลยกินเลย แม่ให้ท่านผู้ชมดูอันนี้เฉยๆ ดูขนนี่ความแตกต่างระหว่างขนตัวผู้กับตัวเมียนี่ ขนตัวทางเมียหั่นสิเป็นอยู่ทางซ้ายมือเห็นบ่ค่ะ ตัวผู้จะเป็นทางขวามือนี่ค่ะ นี่สิเป็นนุ่มๆเส้นน้อยๆงามๆผิวๆนี่ค่ะ จับหน่อยให้แม่จับหน่อย นี่ให้แม่จับขนหน่อยนี่ น้อยนี่ขนเพิ่น ฝากฟาร์มด้วยนะคะ ประเสริฐ ostrich ปากคาดฟาร์มจ้า ว่างๆอีแม่ก็สิมาถ่ายให้เบิ่งสิล่ะค่ะ อย่าลืมติดตามช่อง i mae pha luy นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจ้ะ